เอามาดูข้อที่ 20 นะครับ ข้อนี้นะครับบอกว่า โยนก้อนหินขึ้นไปแนวดิ่งนะครับ โดยออกจากมือก้อนหินมีพลังงาน 80 จูลนะครับ เมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุด พบว่ามีพลังงานกล 80 จูลนะครับ และเมื่อก้อนหินตกลงมากำลังจะกระทบพื้น ซึ่งอยู่ต่ำกว่าระดับมือนะครับ พบว่าก้อนหินมีพลังงานจลน์ 110 จูลนะครับ พลังงานศักย์ของก้อนหินขณะกำลังเคลื่อนที่กระทบพื้นคือข้อใดนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่ครูจะอธิบายข้อนี้ครูอยากให้นักเรียนเห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อน พลังงานเนี่ยจะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ ในกฎการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยคือจะมีพลังงานกลนะครับ พลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ สัญลักษณ์แทนถ้าเป็นพลังงานกลเนี่ยจะเป็น E ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นพลังงานจลน์เนี่ยจะเป็น EK ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นพลังงานศักย์จะเป็น EP นะครับ เสร็จปุ๊บสมมุติว่าถ้าเราปล่อย วัตถุลงมานะครับ กรณีปล่อยวัตถุลงมานะ ตรงเนี้ยมีระดับความสูงอ้างอิงใช่ไหมครับ แต่จุดที่เราปล่อยเนี่ยมันยังไม่เริ่มเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นจะไม่เกิดพลังงานจลน์ขึ้น คือพลังงานจลน์เนี่ยจะเกิดขึ้นตอนเคลื่อนที่ แต่พลังงานศักย์จะเกิดขึ้นตอนที่มีการสะสมตัวใช่ไหมครับ ดังนั้นในจุดเริ่มต้นเนี่ยจะมีเฉพาะพลังงานศักย์เห็นไหมครับ จุดเริ่มปล่อยจะมีเฉพาะ EP พอเริ่มปล่อยลงมาวัตถุเริ่มเคลื่อนที่เห็นไหม พอวัตถุเริ่มเคลื่อนที่จะเห็นว่า จะมีพลังงานเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือพลังงานจลน์ จะเกิดขึ้นตอนวัตถุเคลื่อนที่ ดังนั้นพลังงานกลเนี่ยที่เราหาได้จะหาจากพลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์ละ นะครับ เสร็จปุ๊บจังหวะที่จะตกถึงพื้นปุ๊บไอระดับความสูงเนี่ย เห็นไหมครับ มันไม่มีแล้วไม่มีพลังงานสะสมจากความสูงแล้วนะครับ ดังนั้นตัวที่หายไปคืออะไรครับ คือพลังงานศักย์เห็นไหมหรือ EP จะเหลือแค่ตัวพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่คือ EK ดังนั้น E ตรงเนี้ยก็เลยเท่ากับ EK นั่นเอง นะครับพลังงานกลก็เลยเท่ากับเฉพาะพลังงานจลน์นะครับ ทีนี้มาดู เคสนี้ เคสของข้อที่ 20 ตรงนี้นะครับ บอกว่า โยนก้อนหินขึ้นไปในแนวดิ่งโอเค เริ่มจากตรงนี้นะ มีคนนะครับ บังเอิญโยนก้อนหินขึ้นไปปุ๊บในแนวดิ่ง โยนขึ้นมาแล้ว โดยตอนออกจากมือมีพลังงานจลน์ 80 จูล ตอนออกจากมือนะ มีพลังงานจลน์อยู่ 80 จูล ก็คือ EK เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ เท่ากับ 80 จูล ถ้าเราพิจารณาตรงนี้นะครับ เป็นระดับอ้างอิงนะ ตรงนี้เป็นระดับอ้างอิง เราก็จะได้ว่า E นะครับ เท่ากับ EK ถามว่าตรงเนี้ย มีพลังงานศักย์เกิดขึ้นไหม จะยังไม่มีพลังงานศักย์เกิดขึ้นเพราะว่ามันยังอยู่ระดับอ้างอิงอยู่ยังไม่มีระดับความสูงตรงเนี้ย นะครับเกิดขึ้นดังนั้น E เนี่ยจะเท่ากับ EK ถามว่าในส่วนเนี้ยในจุดตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่บ้าง E เนี่ยก็คือจะเท่ากับ 80 ในจุดที่ 1 นะ EK ก็คือเท่ากับ 80 เพราะตรงเนี้ย E เท่ากับ EK นะครับ ส่วน EP หรือพลังงานศักย์เนี่ยจะเป็น 0 นะครับถ้าเราเขียนเป็นสมการออกมาเราจะได้ว่า 80 นะครับ เท่ากับ 80 บวก 0 นะครับตรงนี้นะครับก็คือ E เนี่ยเท่ากับ EK นะครับบวก 0 นะครับบวก EP เนี่ยคือ EP มันเป็น 0 นะครับส่วน EK เนี่ยเป็น 80 E เฉยก็คือเป็น 80 ตรงนี้นี่คือจุดที่ 1 นะทีนี้มาดูจุดที่ 2 จุดที่ 2 เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุดพบว่าพลังงานกลเป็น 80มาดูพิจารณาจุดสูงสุดตรงนี้ทีนี้วัตถุมันก็จะขึ้นมาถึงจุดสูงสุดใช่ไหมครับตรงนี้คือจุด สูงสุด คือวัตถุไม่สามารถขึ้นไปต่อได้ละนะครับเขาบอกว่ามีพลังงานกลเป็น 80 นะครับ E ตรงเนี้ยเท่ากับ 80 ทีนี้เมื่อมันขึ้นไปไม่ได้ถึงจุดสูงสุดแปลว่าความสูง S สูงสุดหรือยังสูงสุด ดังนั้น EP ของเราก็จะเป็น 80 เช่นกัน นะครับ ส่วน EK ของเราจุดสูงสุดมีการเคลื่อนที่ต่อไปไหมไม่มีดังนั้น EK ของเราจะเป็น 0 ในจุดสูงสุดตรงนี้นะครับถ้าเราเขียนออกมาเป็นสมการตรงนี้จาก E เท่ากับ EK บวก EP ใช่ไหมครับเราก็จะได้ E ของเราเนี่ยนะครับ เป็น 80 นะครับส่วน EK ของเราเนี่ยเป็น 0 บวกกับ EP ก็คือเป็น 80 นะครับตรงนี้นะครับหรือว่าเราอาจจะแทนตรงนี้เป็น EP นะครับพอเราแก้สมการออกมามันก็จะได้เป็น EP เป็น 80 นะครับโอเคนะ ดังนั้นก็จะได้ค่าตามที่ครูบอกนะจุดสูงสุดคือพลังงานกลเป็น 80 นะครับพลังงานศักย์เป็น 80 ส่วนพลังงานจลน์เป็น 0ทีนี้มาดูจังหวะที่ลงมานะครับอันนี้จุดที่ตกลงมานะทีนี้วัตถุเนี่ยตกลงมา เมื่อก้อนหินตกลงมากำลังจะกระทบถึงพื้น พื้นอยู่ตรงนี้นะทีนี้พื้นจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย ซึ่งอยู่ต่ำกว่าระดับมืออยู่ต่ำกว่าระดับมือด้วยนะครับตรงนี้อยู่ต่ำกว่าระดับมือ พบว่าก้อนหินมีพลังงานจลน์ 110 เห็นไหมพลังงานกลพลังงานจลน์นะพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ตรงเนี้ย EK ตรงเนี้ย มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ 110 จูล นะครับ ดังนั้นสมการของเราก็จะได้ว่านะครับ ในส่วนของ E เท่ากับ EK บวกกับ EP ใช่ไหมครับ ทีนี้ E ของเราเนี่ยจะเห็นว่าพลังงานกลในระบบของเราเนี่ยมากสุดพลังงานกลของเรามีเท่าไหร่ครับ 80 เห็นไหมดังนั้นพลังงานกลตรงนี้จะเป็น 80 E K ของเราเนื่องจากมันลดลงมาถึงระดับเลยระดับอ้างอิงมาคือ IE ปกติพลังงานกลปกติเนี่ยคือมันอยู่ในแนวระดับถึงตรงนี้นะครับ จากระดับมือมาถึงตรงนี้แต่บังเอิญลูกอันเนี้ย วัตถุเนี่ยมันลงมาเลยแนวระดับมาดังนั้นก็เลยทำให้มีพลังงานส่วนเกินเพิ่มเข้ามาอีกนะครับคือพลังงานจลน์เพิ่มเข้ามาเป็น110จูลบวก EP นะครับทีนี้โจทย์ข้อนี้เขาต้องการถามหาพลังงานศักย์เห็นไหมก็จะพอดีเลยว่าพลังงานศักย์ข้อนี้เป็นเท่าไหร่เราก็จะย้าย110เนี่ยมาฝั่งนี้นะครับก็จะได้ว่าเป็น80จาก110บวกอยู่ใช่ไหมครับก็เป็นลบ110นะครับเป็น EP นะครับดังนั้นพลังงานศักย์หรือว่า EP ของเราตรงนี้ก็คือลบ30จูลนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้นะก็เลยตอบ ข้อที่3นะครับสำหรับข้อที่20ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อที่ ออกเหมือนกันกับปีที่แล้วเลยนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าปีนี้จะยากกว่าปีที่แล้วนิดนึงเนื่องจากว่าในแนวระดับตรงนี้ที่มันตกเลยระดับมือลงมานะครับ 2-3 ปีก่อนหน้านี้นะครับคนที่ออกข้อสอบก็คือตกแบบเนี้ยนะครับหรือว่าไม่ก็ปล่อยวัตถุลงมาแบบเนี้ยคือไม่ได้เลยแนวระดับอ้างอิงนะครับแต่ปีนี้พิเศษก็คือเขา ออกนะครับให้มันเลยแนวระดับอ้างอิงลงมานะครับเพราะฉะนั้นวิธีการหาก็คืออย่างที่ครูอธิบายแต่ละจุดเราพิจารณาไปทีละจุด จุดที่1จุดที่2จุดสูงสุดจุดที่3จุดที่เลยลงมาด้านล่าง พิจารณาเป็น3ก้อนนะครับค่อยๆดูไปทีละ step ทีละ step นะครับอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งข้อที่ออกค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ มากกว่า80%เช่นกันนะครับที่ครูเก็งไว้ว่าปีนี้ก็น่าจะออกนะครับดังนั้นอยากให้เรียนไปทำความเข้าใจแล้วก็ดูดีๆนะครับ มีคะแนนแน่นอน